ไผบ่เชื่อบ่ศรัทธาบ่เป็นหยังเนาะค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบเป็นคนที่ศรัทธาต่อองค์พ่อปู่แล้วก็องค์แม่ย่าอย่างมากเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งค่ะ ฝั่งพุ้นก็จะเป็นปู่องค์ดำแสนเนาะค่ะ กำลังสิสร้าง สร้างบ่ทันแล้วเนาะพี่น้อง ฝนก็ตกแฮง บ่ใส่ดอกหมวก ถือว่าหดน้ำมนต์ไป เอาหมวกงุ้มกล้องไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นองค์แม่ย่าเนาะค่ะ แล้วก็ปู่ศรีสุทโธเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นพญานาคเนาะค่ะ ฉัพพยาปุตตะเนาะค่ะ ตระกูลสีรุ้งเนาะค่ะ กัณหาโคตมะ องค์ที่เจี๊ยบนับถือก็จะอยู่ข้างล่างเนาะค่ะพี่น้อง องค์นี้ก็จะเป็นองค์พ่อปู่ศรีสุทโธ แล้วก็แม่ย่าของเฮา แล้วก็องค์ปู่กัณหาโคตมะเนาะค่ะ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นท้าววิรูปักษ์ แล้วก็ปู่องค์ดำแสนสิริที่กำลังจะสร้างเนาะค่ะพี่น้อง ยังขาดปัจจัยเยอะแฮงเนาะค่ะ สำหรับปู่องค์ดำแสนสิริของเฮา มีโชคมีลาภเนาะค่ะ สิ้นเดือนกลับมาอีกเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าระยะทางมันก็ค่อนข้างที่จะไกลเนาะค่ะ การที่เจี๊ยบไปมามันก็ 300-400 โลเนาะค่ะพี่น้อง ที่ไปอยู่คู่มื้อนี้ เพราะจิตใจที่แบบศรัทธาเนาะค่ะ บ่ทันได้เอาผ้าขาวมาเปลี่ยนให้ท่านปู่อยู่ ตั้งแต่รอบนั้นจะเอามาเปลี่ยนแหม เดี๋ยวเฮา เพราะว่ามันหน้าฝน สร้างศาลาสิสร้างจั่งใด ผู้เพิ่นสร้างก็สร้างไว้กลางน้ำ พ่อใหญ่ <laughs> มันเป็นปัญหาของเรา ถือเงินมาจักหมื่นเนี่ย ถือเงินมาจัก 20,000 30,000 เนี่ย มาเฮ็ดหลังคาให้ปู่ สิได้บ่ต้องตากแดดตากฝนหม่องนี้ เอาให้มันรวยเด้อปู่ สามโตตรง ขออนุญาตเด้อปู่ ฝนมันตก บุญกุศลใดที่ลูกหลานได้เฮ็ดมามื้อนี้ ลูกขออนุโมทนาสาธุให้ท่านปู่ ขอให้ท่านปู่ประทานโชคลาภ เปิดโชค เปิดลาภ เปิดทรัพย์ เปิดบารมีให้ลูกเด้อ สาธุ สาธุ สิ่งใดผิด สิ่งใดบ่ถูกบ่ควร ขอบารมีปู่ตักเตือนลูกหลาน ดึงลูกให้มาสู่จุดที่อยู่กลางที่สุด ลูกเชื่อเมื่อคืน ลูกก็ฝันเห็น ลูกเชื่อเป็นเพราะปู่นำมาจั่งได้มา ฝนตกแฮงกว่าเก่า เอา สาธุ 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 เปิดทุกสิ่ง เปิดทุกอย่าง เปิดโชค เปิดลาภ บอนก็ยังเป็นสีม่วงเลย ไปค่ะพี่น้อง ฝนตกแฮง บ่เป็นหยัง เปียก ถือว่าน้ำมนต์ เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเบิ่งรอบๆ เนาะค่ะ ให้พี่น้องทุกคนโชคดีพี่น้อง ร่ำรวย วิดหนี้วิดสิน แม่ย่าเจ้าขา มื้อแลงให้ลูกเขียนหยังกะขอให้มีโชคมีลาภ เขียนหยังกะให้ออกตัวนั้น หยิบหยังกะให้เป็นเงินเป็นทองเป็นโชคเป็นลาภ สาธุ ขอให้เลขธูปลูกแตกสามตัวตรงวันที่ 1 สิ้นเดือนนี้เด้อแม่ย่า เดี๋ยวลูกจะกลับมาสร้างเฮ็ดซอย รอบนั้นมีโชคมีลาภ เฮาก็มาถวายเกศท่านปู่ ก็มาเรื่อยๆ เดือนละเทื่อสองเทื่อจั่งซี้ เพราะว่าการมาเฮาก็อยากมีเงินมีคำมีทองเนาะ ถ้าเฮามีโชคมีลาภสร้างอยู่แล้ว คนอย่างเจี๊ยบอะ นอกจากมีโชคมีลาภแล้ว เจี๊ยบก็แบ่งให้พ่อให้แม่แล้ว ก็เงินส่วนหนึ่งก็นำมาสร้างจั่งซี้ล่ะพี่น้อง สร้างตามวัดวาอารามที่เฮาเห็น เจี๊ยบบ่แม่นคนรวย แต่เป็นคนที่แบบมักทำบุญ เฮ็ดงานหาเช้ากินค่ำคือกัน แต่ว่าคนเฮามันบ่จำเป็นต้องรวย เจี๊ยบเว้าเสมอเนาะค่ะพี่น้อง ในการทำบุญ สาธุ สาธุกับพี่น้องเอฟซีเนาะค่ะ ที่ร่วมทำบุญมาเนาะค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะค่ะพี่น้อง เฮาสามารถไปสักการะขอพรได้เนาะค่ะ บ่ได้เฮ็ดคลิปอยู่อุทยานหลวงปู่สดระยะหนึ่งแล้วเนาะค่ะ พักใหญ่ๆ เลยเนาะค่ะพี่น้อง คลิปใหญ่คลิปละพัน คลิปน้อยคลิปละร้อยเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิ้นเดือนเฮาจะรวบรวมเงินที่เฮามีโชค เงินที่เฮามีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้อง รวบรวมมาทำบุญเนาะค่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งสิ้นเดือนอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเจี๊ยบกะเฮ็ดหลายวัดเฮ็ดหลายหม่องเนาะพี่น้อง กะตามเห็นนั่นล่ะ ไปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปสักการะขอพรพร้อมๆ กันเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางอุทยานเนาะค่ะ เพิ่นปั้นไว้ ข้างหน้าก็จะเป็นหลวงปู่สดเนาะค่ะพี่น้อง อยู่วัดท่อใหญ่ก็เป็นฝีมือเนาะค่ะ ของทางอุทยานเนาะค่ะ คุณเอเพิ่นไปปั้นเนาะค่ะ วัดท่อใหญ่ แล้วก็อีกวัดหนึ่งเนาะค่ะ วัดหยังล่ะ ข้อยก็จื่อบ่ได้ แต่ข้อยเคยพาไปทำบุญอยู่ เปิดโชค เปิดลาภ เปิดทรัพย์ สาธุ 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 อันนี้ก็จะเป็นน้ำเนาะค่ะ ไหลลงไปตามถ้ำเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดมาช่วงนี้ก็ระมัดระวังเนาะค่ะ ถนนก็ค่อนข้างที่จะลื่น แล้วก็ทางขึ้นทางลงก็ค่อนข้างที่จะลื่น เพราะว่าเป็นหินอ่อนเนาะค่ะพี่น้อง ปกติแล้วเฮาก็จะจุดธูปเนาะค่ะ เพื่อที่จะไหว้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงนี้เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ไปสักการะปู่เนาะค่ะ อยู่ตรงนั้นเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้มันเปียกเนาะค่ะ ก็บ่สามารถนั่งได้เนาะค่ะพี่น้อง แต่เฮาก็ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญให้เพิ่นละเนาะค่ะพี่น้อง ให้องค์เทพเทวาดวงจิตดวงวิญญาณเฮาก็แผ่เมตตาแล้วเนาะค่ะ ก่อนที่เฮาจะเข้ามาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำเนาะค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นถ้ำเนาะค่ะ ถ้ำองค์ท่านปู่เนาะค่ะ ข้างล่างตรงนี้ก็ถ้ำพี่น้อง เนี่ย ข้างล่างลงไปนี่ก็ถ้ำ แล้วก็ตรงนั้นก็ถ้ำเบิด เพิ่นเฮ็ดเป็นถ้ำนาคาเนาะค่ะ ผู้ใดที่แบบอยากร่วมสร้างร่วมทำบุญก็สามารถร่วมได้เนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบจะมา เจี๊ยบจะมาจนกว่าสร้างองค์ดำแสนสิริแล้วเนาะค่ะ ขออนุญาตใส่อันนั้นเกิบเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันก็เปียก อันนี้ก็จะเป็นองค์ท่านปู่มุจลินเนาะค่ะ มีความสวยงามอย่างมากเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมขึ้นมาสักการะองค์ท่านปู่มุจลินเนาะค่ะ สำหรับปู่องค์ดำแสนสิริก็กำลังสร้างเนาะค่ะพี่น้อง การที่เฮาจะขึ้นองค์ปู่แต่ละองค์ก็ ถ้าองค์ใหญ่ขนาดนี้เนาะค่ะพี่น้อง มันก็หลายแสนหลักล้าน บางทีก็ล้านกว่าเนาะค่ะพี่น้อง เป็นล้านกว่าเนาะค่ะพี่น้อง ก็ยากเนาะค่ะ ขนาดว่าคุณเอ เอ้ย ขนาดว่าอุทยานเพิ่นปั้นเองนะพี่น้อง ก็ยังใช้งบ เพราะว่ามันต้องซื้ออิฐซื้อปูนเนาะค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ผู้ใดมีโชคมีลาภเนาะค่ะ สามารถมาทำบุญได้ค่ะ อุทยานหลวงปู่สด เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ลงไปถ้ำข้างล่างเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ถ้ำข้างล่างค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเข้าไปถ้ำท่านปู่กันเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อกี้แล่นไปสระเซางาบๆ ลูกหลานขออนุญาตเด้อท่านปู่ เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานนะเจ้าค่ะท่านปู่ สิ้นเดือนนี่เอาแบบสามโตเลย ลูกก็บ่ได้มาเป็นเดือนละ รถก็เอาไปซ่อมเลยบ่ได้มาปู่ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำปู่ภุชงค์เนาะค่ะ เจี๊ยบนับถือปู่ภุชงค์อย่างมากค่ะ แล้วก็ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรา แล้วก็ปู่ยศมันนคราชเนาะค่ะ สามพระองค์ที่เจี๊ยบนับถืออย่างมากเนาะค่ะ บ่แม่นนับถืออย่างมากพี่น้อง คือผูกพัน ใช้คำว่าผูกพันดีกว่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นองค์ท่านปู่ภุชงค์เนาะค่ะ ทุกๆครั้งที่เดินทางมาก็ได้รับความเมตตาจากท่านปู่เรื่อยมาเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะขอพรท่านปู่เพื่อพี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำปู่ภุชงค์เนาะค่ะพี่น้อง ฝั่งนั้นก็จะเป็นองค์ปู่มุจลินเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเนาะค่ะ รอบๆถ้ำก็จะมีน้ำไหลตลอดเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดทางน้ำไว้ หน้าแล้งก็มีเนาะค่ะพี่น้อง บ่แม่นเฉพาะหน้าฝนเนาะค่ะ อยู่นี่น้ำจะไหลอ้อมถ้ำ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นร่องน้ำเป็นสระน้ำเนาะค่ะ ต่อให้หน้าแล้งก็แบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง ถ้ำนี้ก็จะเป็นถ้ำปู่อนันตะเนาะค่ะ ปู่อนันตนาคราชเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเปิดโชคเปิดลาภตั้งจิตอธิษฐานกับท่านปู่ไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนที่จะเดินทางไป ณ สถานที่อื่นเนาะค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะขอพรเบิกทรัพย์ปู่อนันตาเพื่อพี่น้องทุกคนเนาะค่ะ ที่เห็นคลิป ณ ตอนนี้ แล้วก็พี่น้องที่เคยร่วมทำบุญมานำกันกับเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันค่ะพี่น้อง ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อ ท่านปู่ร่ำรวย ไปไสมีแต่คนเมตตา พื้นก็ค่อนข้างที่จะแฉะแน่เนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนเนาะค่ะ ที่ติดตามแล้วก็เบิ่งคลิปเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยมากด้วยโชคลาภค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ